ขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 21,300 กว่าท่านแล้วในเทคไรนี้นะครับ ในเช้าวันหยุดที่เป็นยิ่งกว่ามหามงคลอย่างยิ่งในวันนี้ ผมได้อัญเชิญเหรียญสำคัญขององค์บุรพาจารย์ ที่ท่านเป็นที่เคารพนับถือศรัทธาสักการะมากๆของพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับ ทั่วประเทศไทยและทั่วโลกก็ว่าได้ และที่สำคัญคือในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระบรมสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระยศในขณะนั้นนะครับ และก็ พระบรมวงศานุวงศ์ได้เสด็จพระราชดำเนินนะครับ <coughs> กราบเยี่ยมนะครับ องค์หลวงปู่ฝั้นอาจาโรอยู่เป็นประจำนะครับ ที่วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ และท่านเป็นองค์บุรพาจารย์ ที่มีความใกล้ชิดนะครับ กับองค์หลวงปู่ฝั้นโรเป็นอย่าง หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะนี่คือ คู่บารมีแห่งองค์บุรพาจารย์นะครับ ท่านเป็น สายตรงขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ หรือองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระวัดป่าสุทธาวาสนะครับอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้ ผมขอฝาก FC ช่วยแชร์ต่อและส่งต่องานพระเครื่อง วัตถุมงคลนะครับและเหรียญสำคัญรายการนี้นะครับไปยัง FC ท่านอื่นด้วยให้กว้างขวางออกไปมากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าการขับรถของผมนะครับมีการทำถนนใหม่นะครับ ต้องมีการสั่นสะเทือนเล็กน้อยนะครับขออภัย FC ด้วยนะครับ ขอบคุณในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้ และขอให้บารมีองค์หลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับ พระเกจิและองค์บุรพาจารย์สายกรรมฐานสาย นะครับธรรมยุตตนิกายนะครับ ได้ ดลบันดาลให้ FC ทุกท่านนะครับ มีความสุขสำเร็จและสมหวังแคล้วคลาดปลอดภัย ครับด้วยบารมีองค์หลวงปู่ฝั้นอาจาโรนี้นะครับ ในเทคไรนี้ซึ่งเป็นไลฟ์มงคลและมหามงคลในวันหยุดวันพักผ่อนของ FC อีกหนึ่งวัน ที่เราจะได้มารับชมสิ่งดีๆเอาละครับผมขอปรับ คำปรับที่วางเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ FC ได้ รับชมง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับในการ เข้ามารับชมในเทคไลฟ์นี้นะครับ ขอบคุณมากๆและขอให้ FC ผมทุกท่านจงมีความสุขนะครับ ในการเข้ามารับชมนะครับ และขอบคุณ FC ที่ เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญรุ่นร่มโพธิ์ทองนะครับร่มโพธิ์ทองปี 19 องค์บุรพาจารย์หลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับ ปี 19 นะครับ ซึ่งด้านหน้าพระรูปเหมือนองค์หลวงปู่ฝั้นอาจาโร ในเหรียญกลมเล็กนะครับเหรียญกลมเล็กคล้ายๆเหรียญหลวงปู่แหวน สุจินโนนะครับ เป็นเหรียญกลมเล็ก แต่เหรียญกลมเล็กนี้เป็นเหรียญ กลมเล็กองค์หลวงปู่ฝั้น อาจาโรนะครับ วัด ป่าอุดมสมพรอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครครับ และจารึกข้อความนะครับจารึกข้อความที่เป็นมงคลเป็นนามขององค์หลวงปู่นะครับว่าหลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับ FC เข้ามาแล้วผมฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับอีกสักครู่หนึ่งผมจะได้พลิกกลับไปที่ด้านหลังเหรียญให้ FC ได้รับชม รวมกันว่ารายละเอียดด้านหลังเหรียญนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อขยายงานพระเครื่อง <coughs> และขอบคุณ FC ผู้ใจดีนะครับ FC ทุกท่านของช่องเราที่เป็น FC แห่งพลังงานบวกนะครับ เราส่งสิ่งดีให้กันและก็ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าสิ่งดีจะเกิดกับเราทุกๆท่านทุกๆคนนะครับขอขยายเล็กน้อย ครับ เหรียญของท่านนั้นได้กระทบกับแสงแดดเกิดเงาสะท้อนขึ้นมานะครับสวยชัดเจนมากๆในรายละเอียด และขอบคุณในการเข้ามารับชมทุก Text Live และทุก Text Review นะครับ อย่าลืมขยายงานพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลด้วยการแชร์ต่อส่งต่อโดยด่วนท่านยัง Subscribe ฝาก Subscribe นะครับถ้า Subscribe แล้วท่านจะถูกใจแน่นอนเพราะว่าจะมี พระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลเด้งขึ้นฟีดท่านอยู่เป็นประจำอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อให้ท่านไม่พลาดในการรับชมทุกคลิปวิดีโอที่ผมได้จัดทำเอาละครับพี่ เหรียญห่วงเปิดด้านบนตัวเกี่ยวห่วงได้หายไปแต่ก็ ยิ่งทำให้เหรียญมีความขลังและตรงเชื่อมกับห่วงเปิดนั้น มีลายกระหนกอยู่คู่หนึ่งเล็กๆอยู่นะครับมีลายกระหนกเล็กๆคู่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของเหรียญอย่างยิ่งนะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญอย่างยิ่ง <coughs> และจารึกข้อความสำคัญองค์หลวงปู่ฝั้นอาจาโรพลิกไปด้านหลังเป็นยังไงบ้าง รายละเอียดของเหรียญประทับยันห้านะครับหรือยันพระเจ้าห้าพระองค์ด้านบน มีอักขระยันรอบยันห้าโค้งลงไปด้านล่างตามที่ FC เห็นนะครับ โค้งลงไปด้านล่าง จารึกข้อความร่มโพธิ์ทอง 2519 ร่มโพธิ์ทองนั้นเปรียบเสมือนองค์หลวงปู่ฝั้นอาจาโรเพราะท่าน ได้แผ่ขยายบารมีแห่งธรรมของท่านไปทั่วนะครับเทือกเขาภูพานและก็ ทั่วพื้นที่ภาคอีสานประเทศไทยและก็ทั่วโลกนะครับรู้จักท่านเป็นอย่างดีเมื่อใช้ข้อมูลฐานข้อมูล Google Search แล้วที่พรรณานิคมคงไม่ต้องพูดถึงนะครับองค์บุรพาจารย์รูปนี้อันนอกจากองค์หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสากันตสีโลแล้วนี่นะครับ ที่สกลนครก็คือหลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับในอดีตนะครับในอดีต ปัจจุบันนี้มีองค์บุรพาจารย์หลายรูปที่ดำรงขันและดำเนิน สืบต่อนะครับ องค์หลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับอยู่บนเทือกเขาภูพานแล้วก็ อยู่บน นะครับ ที่สูงบริเวณนะครับจังหวัดสกลนครผมขอบคุณมากๆและก็ขอให้ทุกท่าน ได้รับแต่สิ่งที่ดีนะครับมีความเป็นมงคลเกิดขึ้นในชีวิตทุกอย่างในการเข้ามารับชมในเทปไลฟ์นี้ ด้านหลังเหรียญเหรียญนี้เนี่ยเหมือนจะมีสนิมเขียวขึ้นบ้างเป็นตะไคร่น้ำครับ เรียกว่าเป็นตะไคร่น้ำดีกว่านะสีเขียวนี่คือเกิดจากการใช้และสภาพที่เป็นธรรมชาติของเหรียญนะครับ ผมคงไม่ต้องพูดถึงว่ายิ่งทำให้เหรียญมีความคมชัด และเข้มขลังในรายละเอียดมากนะครับอย่าลืมนะครับฝากที่ช่วยแชร์ต่อและส่งต่อ งานพระเครื่องวัตถุมงคลและเหรียญสำคัญด้วยครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสำเร็จและสมหวังครับ ไม่ว่าท่านจะปรารถนาสิ่งใด ขอให้ท่านได้ในสิ่งนั้น สิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกอย่าง สิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกอย่างนะครับ ไม่พลาดในการที่จะได้ในสิ่งดีๆ สิ่งดีจะเกิดกับคนดีและสิ่งดีๆเท่านั้น ขอให้ทุกท่านรับเอาสิ่งดีๆ ความเป็นมงคลนะครับ ด้วยบารมีของหลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับ หลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับ แห่งวัดป่าอุดมสมพรพันนานิคม สกลโพธิ์ทอง 19 นะครับ กลมเล็กร่มโพธิ์ทอง 19 หลวงปู่ฝั้นนะครับ เอาละครับ ผมจะพลิกไปด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งให้ FC เห็นชัดเจนนะครับ ในรายละเอียดนะครับของเหรียญเหรียญนี้นะครับ เพื่อ FC เข้ามารับชมทีหลังจะได้เห็นถึงบารมีของท่านเหรียญนี้เก่าแก่มากๆเพราะตั้งแต่ปี 19 มาถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้วก็นานอยู่ และก็อีกประการหนึ่งก็คือนะครับเหรียญนี้ผ่านประสบการณ์มากทำให้มีร่องรอยการขูดการขีดบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยิ่งทำให้เหรียญเข้มขลังอีกนั่นแหละนะครับ ขอบคุณ FC สำหรับการเข้ามาคอมเมนต์ในไลฟ์นี้นะครับ ขอบคุณมากๆในการเข้ามาคอมเมนต์ในไลฟ์นี้นะครับ แล้วก็ขอให้สิ่งดีๆจงเกิดกับ FC ผมทุกๆท่านเลยในไลฟ์นี้นะครับ ทุกท่านเลยในไลฟ์นี้นะครับ ขอความดีความเป็นมงคลทั้งหมดทั้งปวงจงเกิดขึ้นนะครับ <coughs> ต้องขอบคุณ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าให้ฟรียังเคือง อันนี้ผมไม่ให้อยู่แล้วนะครับ <laughs> ผมไม่ให้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าช่องของเราเป็นช่องแห่งพระเครื่องที่เป็นมงคลนะครับ ผมบอกแล้วว่าถ้า FC แสดงความคิดเห็นในทางใด FC ก็รับสิ่งนั้นไป เพราะช่องเราไม่รับอยู่แล้ว พลังงานที่ไม่ดีเราไม่รับนะครับ FC ของเราทั้ง 21,300 กว่าท่านเนี่ย เป็นบุคคลที่ผมเชื่อว่าเป็นคนดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนดีนะครับก็จะดูได้จากพฤติกรรมและคำพูดด้วยนะครับ การกระทำสิ่งใด <coughs> ออกมานะครับ ก็จะแสดงสะท้อนให้เห็นถึงจิตใจภายในนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่รับและจะไม่รู้สึกใดๆ และจะรู้สึกดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่า FC ไม่รักตัวเองนะครับ ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ฝาก FC ทุกท่านช่วยพิจารณาด้วยนะครับ FC ทุกท่านช่วยพิจารณาการชมแต่ละอย่างว่าสมควรไหมนะครับ เพราะว่าท่านที่เป็นคนดีเขาก็จะได้รับสิ่งดีๆอยู่แล้วจากบารมีของท่านนะครับ ยิ่งเก่ายิ่งเข้มขลังเท่านั้น ผมไม่ให้อยู่แล้วนะครับ พูดถึงผมไม่ให้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมห่วงมากๆนะครับเหรียญร่มโพธิ์ทองเหรียญนี้ซึ่งช่องเรามีเพียงประมาณ 2-3 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากในการคอมเมนต์ในการเข้ามาแสดงความเห็นทุกครั้งนะครับ ช่องเรารับแต่พลังงานที่ดีเท่านั้นนะครับ ส่วนพลังงานที่ไม่ดีก็ได้กับคนที่ทำนั่นแหละนะครับ เป็นผลของการกระทำเรียกว่ากรรมในทางพระพุทธศาสนานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ครับผมขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมเหรียญร่มโพธิ์ทองกลมเล็กนะครับ องค์หลวงปู่ฝั้น อาจาโร แห่งวัดป่าอุดมสมพร พรรณานิคม สกลนครนะครับ ขอให้ท่านได้รับสิ่งดีๆ มีความเป็นมงคลจากองค์หลวงพ่อด้วยบารมีองค์หลวงพ่อนะครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอ FC ได้รับสิ่งนั้น และก็สำเร็จทั้งเรื่องของหน้าที่การเงินการงานความรัก สมหวังทุกอย่างมีความมั่งคั่งมั่นคงทั้งด้านการเงินนะครับ และทองนะครับ ทุกอย่างร่ำรวยมั่งคั่งทั้งนั้นนะครับ เพราะ FC เรานะครับ ถ้าคิดดีทำดีและทำสิ่งดีๆนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าเราจะได้สิ่งดีแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ในไลฟ์นี้ขออนุญาตปิดสตรีมไลฟ์ก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันประมาณช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกากว่าๆในช่วงนี้จะเหมาะมากที่ FC จะเข้ามารับชมในช่วงนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ